More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
We are linked together. We are linked together. We are linked together. We are linked together, together. Oh.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
กับรางวัลครอบครัวแห่งปี
ค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลครอบครัวแห่งปีนะคะคือเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็เป็นแบบครอบครัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาเลยแต่ว่า ได้รับเกียรติจาก Nine Entertain มากๆสำหรับรางวัลนี้นะคะก็เราสองคนดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ
แม่นะคะเป็นไงคะออกงานแรกกับลูกสาว
ตื่นเต้นค่ะ
เขินไหมแม่เขินไหม
เขินสิคะ แม่เบลไม่เคยออกงานไหนเลยค่ะแต่ว่าด้วย
แต่ดีใจค่ะ นี่เลยนี่คือสัมภาษณ์ครั้งแรกด้วย
สัมภาษณ์ครั้งแรกคุณแม่ไม่เคยแบบไม่เคยออกงานไม่เคยแบบอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็มาเพื่อรางวัลนี้จริงๆค่ะเพราะว่า
แม่ภูมิใจกับรางวัลนี้ไหม ภูมิใจค่ะ เพราะว่าสถาบันครอบครัวเนาะมันสำคัญ
อยากให้เบลพูดถึงครอบครัวของเราว่าวิธีการเลี้ยงดูดูแลกันมายังไงบ้างสามคน
ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแน่นแฟ้นมากเพราะว่าคือด้วยความที่แบบอยู่กันสามคนเบลเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยคือพ่อแม่แทบจะเป็นทุกอย่างของเบลเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นที่ปรึกษาเป็นแบบเป็นทุกอย่างของเบลอะค่ะแล้วเราเป็นครอบครัวที่ใช้เวลาด้วยกันแบบเยอะมากๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง daddy อีกเนาะแบบถึงแม้ว่า daddy จะจากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยิ่งทำให้เราแบบมาตอกย้ำในใจว่าเราอะควรจะใช้เวลาในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่กับคนที่เรารักให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าแบบเวลามันเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งมีค่าจริงๆ
อยากให้แม่พูดถึงลูกสาวคนเก่งคนนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ภูมิใจกับความภาคภูมิใจ
ก็ ภูมิใจค่ะเขา อดทน แล้วก็มีระเบียบวินัยนะคะเพราะว่าจะสอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าคือมีระเบียบเนาะวินัยแต่ก็ไม่กดดันนะคะเวลาทำงานค่ะคนอื่นจะได้แบบ
เวลาทำงานกับคนอื่น
จะได้ราบรื่นนะคะคนอื่นเขาแบบไม่เขาเรียกอะไร เขาจะไม่หมด
เราจะได้ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ภาระของคนอื่นค่ะ
นี่คือไม่ใช่อะไรคือคุณแม่ซึ้ง <laughs> คือคุณแม่แบบจะร้องไห้เบลก็คือแบบสะกดตัวเองคือแทบไม่มองหน้ากันเพราะถ้ามองหน้ากันแล้วถ้าใครเริ่มคนหนึ่งนะคือแบบจะไปเลย
ใครใครใครขี้แยมากกว่ากันนะระหว่างสองคนนี้
พอกันไหม
เท่ากัน
โอ้โห
เท่ากันเผาเต่าเท่ากันเลย ค่ะ
อย่างคำสอนของแม่อะไรที่แม่เขาฝากเขาฝากกับเบลมีอะไรบ้างคำสอน
โอ้โหมันทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเหมือนถูกดูดซึมอยู่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิตหรือการทำงานการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นรวมทั้งอาทิสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแบบการให้แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อค่ะเดี๋ยวตัดต่อภาพ
เออ
อย่างลูกสาวคนเก่งที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างในความเป็นแม่จริงๆมันมีอะไรที่ห่วงเบลล่าอยู่ไหมคะ
ก็ สุขภาพค่ะ ทำงานทุกวัน
แล้วเขาดื้อไหมคะเขาพักผ่อนตามที่เราแบบว่าอะไรไหมคะ
ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ เลี้ยงง่ายตั้งแต่เล็กจนโต
ลูกสาวคนนี้เปย์เก่งด้วยใช่ไหมคะ
เก่งค่ะ
แม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วต้องถามแล้วค่ะโอ้โหที่ผ่านมาลูกสาวเป็นหนักมากเออเป็นยังไงคะแม่
เปแต่ละทีนี้อึ้งตลอดเลยแม่
ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวเขาเป็นของเขา
โอ้ อ๋อเดี๋ยวก็เป็นของเขา
แต่ยายก็สุดยาย
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาเปย์เราแต่เดี๋ยวเราก็
ไม่ที่จริงแม่ไม่เคยอยากได้อะไรค่ะแต่ที่นี่แบบเหมือนเขาทำงานหนักเนาะแล้วเขาก็แบบอยากแบบให้กำลังใจแม่ค่ะก็ไม่รู้จะให้อะไร
อย่าง
ค่ะ
เบลก่อนอย่างวันนี้
ไม่ใช่อะไรหรอกคืออย่างที่บอกแม่เบลแบบไม่เคยอยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ยจนเบลแบบโหทำงานหนักแทบตายหาเงินมาขนาดนี้แบบแม่เอาไปใช้เถอะแม่ก็ยังไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราก็คิดว่าเราจะให้อะไรแม่ในเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะได้จำได้เนาะในแต่ละปีว่าแบบมัน
อันนี้ได้อะไร
มีอะไรเกิดขึ้น
สร้อยเพชรใส่ดีไหมคะคุณแม่
สร้อยเพชร
วันนั้นแอบเห็นวันทำบุญ
ค่ะก็ไม่สวยดีกับแม่
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยก็กะจะขอยืมเหมือนกัน
เบล
เราคิดมาแล้วเหรอว่าใส่คู่ได้
แบบอุ้ยอันนี้ดูวัยรุ่น
เออ
จริงๆแม่ด้วยความที่เบลประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วเรายังอยากให้เขาประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตเขาอีก
ยังเหลือเรื่องไหน อยากเห็น
อ๋อรอยยิ้มของทุกคนดูไม่ปกติเลย
ความรักแหละแม่บอก
เอาเหรอ
ทุกคนรักอยากเห็นลูกสาวมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แม่อย่าขำค่ะ
เสียงพี่พลอยขำ
จริงๆถามแม่ถ้าเบลไม่อยู่ตรงนี้แม่อยาก
อันนี้เป็นคำถามกว้างๆเลย
ก็อยากค่ะ
เออ
แค่นั้นเลย ก็ยัง
งั้นแอบถามแม่ว่าแบบว่าถ้าแบบหนุ่มคนไหนที่จะมาพิชิตใจเบลเขาต้องเป็นคนแบบไหนคะแม่
แม่มีสเปคไหม
มีสเปคไหม
ลูกเขยเรา
ก็ต้องรักครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ไม่เจ้าชู้
แล้วอย่างที่ร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหมครับ
ต้องรักเบลอ่ะ
คนที่ไม่ได้ ยังไงคะแม่
แค่เนี้ยแม่ก็เก่งจะแย่อยู่แล้วอะ
ยังไงคะแม่เขาใส่ใจดีไหมเขาใส่ใจดีไหม
แม่เป็นยังไงบ้างพอกับการที่แบบว่าได้เจอ
ดีค่ะ
เออ
นี่คือทุกคนรวมแม่ดิฉันมาถามหรือเปล่าคะ
วันครอบครัวเราต้องเอาทุกอย่างจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันครอบครัว เออ
แม่รู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวดีๆของลูกในตอนนี้
ชงหนักมาก
หลายคนก็จับตาด้วยลุ้นด้วย
แม่สั่นแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เบล
เออ
ไฟเขียวไหมคะแม่คนนี้
ทุกคนรักเขา เขียวเขียว
เขียว ทางโล่งทางโล่งเลยใช่ไหมคะยิ่งกว่าทางด่วน
ไม่แล้วดู
ไม่เบลไม่ทันจะมากระซิบตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
ไม่แม่ไม่เท่าไหร่ดูอาการเบลดูอาการเบล
แม่บอกว่าขึ้นทางด่วนฟรี
อ้าวไม่ยังไงไม่ยังไงแม่ตื่นเช้ามาเห็นลูกเราเปลี่ยนไปเยอะไหมครับแม่
อ๋อ
หมายถึงตื่นเช้าลงมาสดใสขึ้นหรือว่ายังไงไหมแม่
เข้าใจไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างทริปฮ่องกงนี่ถือเป็นทริปแรกไหมคะที่ได้ไปด้วยกัน
ด้วยกันหรือพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันพร้อมหน้ากัน
โอ้
อ่ะเบลตอบเลย
ย
หรือเจอที่วัดแล้ว
เจอที่วัดแล้วไงคะ
แม่
งานบุญต้องเจอ
เพราะว่าฮ่องกงก็ไปทำบุญเหมือนกัน
บุญ
ใช่ใช่
เออ
คือตอนแรกคนก็ลุ้นว่าอยากเห็นรูปคู่ไงแต่ว่าสุดท้ายคนปล่อยรูปคือผู้จัดการ
เออคุณพลอยเขาปล่อยคุณคู่ไง
อืม ค่ะ
จะมีไหมคะ
โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไปอะครับ โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไป
ทำไม โต๊ะไม่หมุนทางนี้ทำไมโต๊ะไม่หมุนทางนี้
ทำไมโต๊ะมันสิ้นสุดตรงนั้นล่ะ
เพราะว่าเราแบบเป็นคนเริ่มถ่ายไง
อ๋อ
แล้วแบบขนาดแบบหมุนขวา
ความหมายคือเราจะจบที่เขา
อุ้ย
ในคลิป
อุ้ย อ่า
เรามีที่หลายคน
ชอบชอบ
การแบบการ opening แล้วแหละอะไรแบบนี้น้องเบล
อ๋อไม่ค่ะก็เป็นแบบเหมือนเราเห็นคอนเทนต์มานี้มาก่อนแล้วแบบเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบมาถ่ายเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น moment
เขาเขินไหมดูเขาเขินมากเลยอ่ะ
เขินค่ะ
เขินค่ะ
ไม่
พี่ก็เขิน
แล้วคือ
พี่ก็เขินค่ะ
ไม่พอเขาเขินแล้วเราก็ยังไปแซวเขาเพราะตรงคลิปมันมีเสียงไง
พี่ก็เขินอยู่แม่เขินไหม
ก็ทุกคนในโต๊ะก็หัวเราะกัน
เออ
เขาดูเขาเข้ากับเพื่อนๆเราได้ไหมแบบตอนที่แบบเขาเป็นอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ก็ได้ค่ะได้ใช่
เพื่อนๆโอเคไฟเขียวเหมือนกัน กับ
ก็ทุกคนก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจแหละประมาณนั้น
จะมีทิปตอก
แล้วตัวเบลเองล่ะว่ายังไงเขาถึงว่าให้กำลังใจเขาไฟเขียวแล้วตัวเราเองอะคะ
ก็
ไฟเขียวให้กับตัวเองหรือยัง
คะแนนขึ้นไหมคะ
แม่
จริงเหรอให้แม่ตอบจริงเหรอแม่ตอบจริงเหรอแม่พี่เอานะ
อย่า
ไม่ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอย่างเงี้ยแหละ
คือหน้าใหม่
ค่ะ
แต่เรารู้สึกใช้เวลา
ใช้ เวลา
ใช้เวลา
เวลานานแค่ไหนดีคะแม่
2 วันได้ไหมคะแม่
แม่แม่
พวกหนูรอมานานแล้ว
แม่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 เชื่อคำว่าพรหมลิขิตไหมครับ
อุ้ย
เชื่อแหละเนาะเพราะลูกสาวเล่น
เชื่อเลยค่ะ
แม่นี่ผมนะ
เออเชื่อแล้วค่ะ
ผมนะ
ก็ไปบอกอยากให้แม่ตอบ
พอแล้วพอ
พอแล้ว
เบลพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง speech ที่เราพูดบนเวที
อ๋อค่ะ
หลาย
เออ
ค่ะ
คนซึ้งกับความพยายามของเรากับสิ่งที่กว่าจะเป็นเบลล่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะมีน้ำตาแล้วก็มีขวากหนามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมมันหนัก
ขอบคุณค่ะก็ความจริงเราจะตั้งใจแหละค่ะตั้งใจมากๆเลยที่จะเหมือนอยากจะถ่ายทอดเหมือนชีวิตของเราแบบแทน เบลเชื่อว่ามันน่าจะแบบทัชใจทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาจจะแบบเคยผ่านความพยายามความท้อการแบบโดนอุปสรรคอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้กำลังใจด้วยว่าแบบการที่ก้าวขึ้นไปแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มันไม่ได้มาแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรวมถึงแบบรางวัลทางด้านเพลงคือแบบพี่เบิร์ดเราก็คือแบบ
มัน
เราเด็กมากๆเลยอ่ะฉะนั้นเราก็คือเหมือนอยากจะ
เออ
เขาเรียกว่าแบบเหมือนมอบอะไรกลับคืนไปให้กับแบบ ในฐานะที่ได้รางวัลนี้ค่ะ
แล้ว จาก speech เบลอะเขาเอาไปทั้งศึกษาการพูด speech
วิเคราะห์
ใช่
วิเคราะห์
ค่
ก่อน
recap กัน
ะ
เป็นแบบไวรัลไปหลายๆ
เต็มไปหมดเลยเออ
เป็นวิทยานิพนธ์เลยเนอะ
ด้านเลย
ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบเป็นอะไรขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพยายามอยากจะเรียบเรียงออกมา
เออ
จากชีวิตของเราลำดับแบบตั้งแต่โอ้โหที่ตื่นเต้นที่สุดคือการพูดละครทุกเรื่องให้แบบ
เออ
เป๊ะ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าละครทุกเรื่องที่เราผ่านมาคือมันมีคุณค่าทุกๆเรื่องแล้วก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมาจริงๆค่ะ
ไม่อย่างนั้นถ้าวันนี้
เราใช้เวลาเรียบเรียงนานไหมคะกว่าจะได้แบบเขาเรียกว่ามันครบจบมากในช่วงเวลา
ก็สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบรางวัลมันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วโอ้เราเป็นแค่แบบตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลคิดว่าถ้าวันนี้มันไม่ประสบความสำเร็จของเบลล่าเบลยังทำงานในวงการบันเทิงไหม
มันก็น่าจะแล้วแต่ความเขาเรียกว่าอะไรแบบความสบายใจความชอบของเราความรักของเราคือถ้าเรายังรักที่จะทำตรงนี้อยู่มีความสุขที่จะทำอยู่แบบว่าแบบก็คงยังอยู่
ระหว่างทางแม่รู้สึกไงกับลูกที่ต้องเจอฝ่าฟันมาอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจ
ได้ฟัง speech ลูกไหมครับคุณแม่
ฟัง
ก็ค่ะก็คือคอยให้กำลังใจเขาตลอดนะคะ ก็ทุกวันนะ แค่กอดหอมแก้ม
อ่า
เติมพลังแบบนี้นะคะ
อืม
กำลังใจจะแบบ เหมือนบางทีแบบมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งแบบหลายอย่างค่ะเราก็แบบแค่แบบกอดเขาค่ะ
อืม
แค่นี้แหละ
เขามี
เบ
ลอง
บ่นนะ
ลรู้สึกว่าแบบเหมือนกลับบ้านแล้วเบลจะหายเหนื่อยมากๆคืออะไรที่แบบเราเจอมาข้างนอกแต่พอกลับถึงบ้านเรารู้สึกแบบเออสบายใจทิ้งทุกอย่างไว้นอกบ้านได้แล้วก็เออสบายใจที่จะแบบอยู่กับ คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางพี่เบลมีบ่นให้คุณแม่ฟังบ้างไหม กว่าจะสำเร็จ
ไม่ อ๋อเขาไม่ค่อยบ่นนะคะส่วนมากแบบจะแค่แบบเล่าๆว่าเออวันนี้ทำงานยังไงอะไรค่ะจะไม่บ่นเลย
เราจะไม่เหมือนแบบจะไม่ได้พูดกันเยอะแต่จะรู้กันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบสมมติถ้าเจอเรื่องดราม่าหรือเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่เขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะมีแบบวิธีการของเขาคอยให้กำลังใจของเขามีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแบบยืนขึ้นมาได้อย่างสง่างามแล้วก็ทิ้งทุกเรื่องที่แบบรู้สึกแย่ออกไป
อ่ะสุดท้ายคุณเบลฝากงานบุญจากเราเนี่ยค่ะ
อุ้ย
งานบุญค่ะ
งานบุญค่ะที่จะเกิดขึ้นที่
อ๋อค่ะค่ะก็เดี๋ยว เราสองคนด้วย <laughs> ชวนทำบุญค่ะทุกคนก็กำลังจะไปปิดทองพระนางพญาองค์ใหญ่นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะวัดราชบูรณะยังไงก็ร่วมบุญกันได้นะคะลงแล้วที่เพจ พลอยกับเบลนะคะแล้วก็ที่ IG เบลด้วยก็ไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะอันนั้นวันที่22นะคะส่วนวันที่23ก็มีอีกหนึ่งงานบุญค่ะที่ยังไม่ได้โพสต์ค่ะก็คือเป็น ผ้าป่าเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้คือ หาเขาเรียกอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับโรงพยาบาลลำพูนค่ะก็อันนั้นก็ร่วมบุญด้วยกันมาได้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้สาธุ